สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับฟาร์มเจริญทรัพย์นะครับ จัดร้านใหม่นะครับ อ่ารู้สึกว่าข้าวของมันจะเยอะขึ้นนะครับ นี่ครับขยับขยายนะครับ สินค้าก็ เติมเรื่อยๆนะครับ อ่าหลากหลายนะครับ ใช้เงินหมุนเวียนนะครับ ซื้อของไปเรื่อยๆนะครับ ซื้อมาขายไปซื้อมาขายไปนะครับ อ่าอันไหนไม่มีแล้วก็เติมนะครับ จนข้าวของเยอะทุกวันทุกวันนะครับ หลากหลายสินค้า นะครับ ทั้งเหล็กทั้งอุปกรณ์ก่อสร้างทุกอย่างอุปกรณ์ฝ้าหลังคานะครับ โครงสร้าง อ่าทุกชนิดนะครับ ตอนนี้ที่ร้านก็มีเกือบครบทุกอย่างนะครับ ยกเว้นอิฐมวลเบาครับยังไม่มีนะครับ อ่าถ้ามีมันจะ กลัวมันจะวุ่นวายนะครับ เราขายแบบ บล็อกก็ขายบล็อกอย่างเดียวไปเลยนะครับ แล้วก็ปูนมันก็ต้องเป็นปูนของ ของมันนะครับ ถ้าเป็นอิฐมวลเบามันก็จะ ต้องใช้ปูนของอิฐมวลเบาอีกต่างหากนะครับ <coughs> อ่า เราเลยไม่เน้นนะครับ เราเน้นทางนี้แล้วก็เอาอย่างเดียวดีกว่านะครับ มันก็ครอบคลุมทั้งหมดนะครับอิฐหินปูนทรายนะครับนี่ มานี้ พวกข้อต่อข้องอท่อ พี วี ซี อุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ อ่าอันนี้ เปิดร้านมาเกือบจะสองปีแล้วนะครับ อ่ะจัดระเบียบใหม่นะครับ รู้สึกว่ามันจะรกรุงรังนะครับ อันนี้ทำชั้นเพิ่มนะครับนี่ เราทำชั้นเพิ่ม นี่ก็ อ่าย้ายข้าวของย้ายสังกะสีออกมาเพื่อจะทำใหม่นะครับ อ่าย้ายเสร็จลูกค้าก็มาซื้อของเลยนะ ซื้อสังกะสี สังกะสีรู้สึกว่าจะ ทับกันนะครับ เพิ่งเอาออกเมื่อกี้เลยครับ ลูกค้ามาพอดี อ่ะงานใหญ่เลย ยกยกอีกรอบหนึ่งนะ มันจะเป็นอย่างนั้นเลยครับ เวลา ไม่ได้ยกก็ ไม่มีใครมาถามนะครับ เวลายกทีไรก็ มาเลยเห็นไหมนี่ ลูกค้าจะเอาสิบสองฟุตนะครับ มันอยู่ข้างล่างครับ <laughs> หนักนะครับ เยอะเป็นร้อยร้อยแผ่น นะ ใช้เวลานิดนึงนะครับแล้วลูกค้ารออยู่ ตรงนั้นก็จะทำโครงเหล็ก เพื่อที่จะใส่เหล็ก แขวนข้างบนนะครับ พื้นที่จำกัดนะครับ นี่ แล้วใส่เหล็กข้างบนเลย ข้างล่างก็จะใส่พวก ยิปซัมพวกชุดฝ้า นะครับ ทำชั้นวางนะครับ ให้มันเป็นระเบียบ อ่าเวลา ยกออกก็จะง่ายหน่อยนะ
สิบสองฟุตเลยกรัม
ทำเลย เพิ่งยกเสร็จเมื่อกี้ลูกค้าก็มาพอดี จริงๆมันอยู่กับชั้นดีๆแล้วเนี่ย <laughs> พากันรื้อออกนะครับมันอยู่กับชั้นแล้วก็ พาไปเอ่อไปใส่รวมกัน โอ้ยังไม่ได้เปลี่ยนป้ายร้านเลยนะ หายหมดเลยชื่อร้านเนี่ย แดดมันแรง อันนี้ก็ น่าจะครบรอบสองปีแล้วแหละนะเกือบจะสองปีแล้ว เดือนหน้านะครับเดือนตุลานะ ตุลาพฤศจิกานั่นแหละครับ ครบรอบสองปีครับ ตั้งแต่เปิดร้านมา ตั้งแต่มีอยู่สามห้องนะ อ่าหลายๆคนที่ติดตามตั้งแต่แรกนะครับก็จะเห็นว่า ร้านผมมีอยู่สามช่อง หนึ่งสองสาม เพิ่งจะมาขยายนะครับ ซ้ายขวานะครับ โน่น อ่าการค้าขายถือว่าโอเคนะครับ เกี่ยวกับ วัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างนะ เหล็ก เหล็กเราจะเน้นเหล็กเป็นพิเศษนะ เพราะว่าเรา ขายเหล็กดีนะครับทางนี้นะครับ เหล็กผมขาย ราคาถูกด้วยนะ ยิ่งถูกยิ่งขายดีนะครับผม ตามกำลังของชาวบ้านด้วยนะ ขายตามตำบลนะครับไม่ได้ขายในอำเภอ ขายแบบ คนบ้านเรานะครับราคาเป็นกันเองถูกที่สุดนะครับ อ่ารับประกันเลยนะครับ มีราคาพิเศษราคาช่างนะครับราคา ร้านค้านะครับ นี่ยกมงยกมัดก็วางกันไปราคาก็พิเศษนะ ขายหน้าร้านก็ ยังถูกกว่าเขานะครับ อ่ะ หลังจากที่โทรศัพท์มันเสียหลายวันครับไม่ค่อยมีเวลาได้ลงคลิป โทรศัพท์ก็เล่นไม่ได้ด้วยนะครับเพิ่งซ่อมมานะครับ สำหรับเงินลงทุนทำร้านนะครับมี เอฟ ซี ถามมาใช้เท่าไหร่ ตอนทำร้านผมหมดไม่ถึงล้านนะ ไม่ถึงล้านนะครับอยู่ที่หกแสนนี่แหละ ครับแต่ซื้อของอีกประมาณสี่แสนนะ แต่ซื้อทีละ ไม่เยอะนะครับ ตามกำลังนะ แต่ละอย่างแล้วก็ทยอยซื้อมานะครับซื้อมา ก็ลองเข้าไปดูคลิปแรกๆนะมันจะผมจะวางตรงเนี้ย นิดเดียวนะครับ ไม่มีอะไรเลยตรงนี้โล่งนะจะวางทีละนิดทีละนิดนะครับ อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะครับ ติดเพื่อมีนะครับ อ่าไหนมันไม่พอแล้วก็วิ่งไปเอานะในตัวเมืองแป๊บเดียวนะครับ บอกลูกค้ารอสักชั่วโมงสองชั่วโมงเนี่ยครับ อ่าเราวิ่งไปเอาให้เลยนะครับ เพราะว่าเราเป็นร้านใหม่นะครับเราต้องบริการ จนทุกวันนี้นะครับ เยอะแยะไปหมดเลยนะ พวกของชำ ค้าส่ง พวกนั้นมันกำไรน้อยนะครับอย่าไปพูดถึงเลยครับกำไรมันนิดเดียว นะครับ แต่ในเมื่อเราขายมาแล้วนะครับแล้วก็ ขายไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเรามีลูกค้าแล้ว ยังยังยังสังกะสียังไม่ได้ มันอยู่ลึกไงวางซ้อนกันเนี่ย ประมาณนี้เลย ช่างกำลังเร่งมือครับ ฝนตกทุกวันเลยนะเมื่อคืนก็ตกนะครับ นี่ก็เริ่มแล้ว นะหน้าฝนนะครับ ต้องทำใจนะครับ งานก่อสร้างไม่ค่อยออก นะครับ อ่ะพรุ่งนี้ก็แซนโดนตานะครับประเพณีของคนอีสานนะครับ สุรินทร์นะครับ เส้น ผีปู่ย่าตายายนะครับเส้นบรรพบุรุษนะครับ เป็นประเพณีของชาวเขมรชาว สุรินทร์นะครับของ ภาคอีสานนะครับ ถ้าคนจีนก็จะเป็นวันตรุษจีนนะครับ ถ้าคนไทยก็ วันศาสตร์ไทยนะครับ แซนโดนตานะครับภาษาเขมรนะครับโดนตาโดนยายนะ เส้นไหว้บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ อ่าพรุ่งนี้ผมก็จะกลับไปที่ท่าตูมนะครับไปไหว้บรรพบุรุษ นะครับ ทำมาหาขึ้นก็เพราะ บรรพบุรุษนะครับ คุณงามความดีนะครับ ทำให้ลูกหลาน ค้าขายครับเจริญรุ่งเรืองนะครับ เพราะว่า ซื่อสัตย์สุจริตนะครับ คำสอนของพ่อแม่นะครับที่สอนมาให้ ซื่อสัตย์สุจริตนะครับขยันอดทนนะครับลูกชาวนา มีอะไรก็ช่วยเหลือกันนะครับ เลยส่งผลบุญให้ ร้านของเรานะครับเติบโต เติบโตแบบก้าวกระโดดนะครับ ก็ลองไปดูคลิปก่อนๆนะครับจากที่ผมไม่ได้มีอะไรนะครับ ก็ บางคนบอกว่าผมกู้มานะครับก็ไม่เป็นไรครับแต่ผมไม่ได้กู้นะครับผมก็จะ เอาเงินที่ขายได้นะครับ ซื้อของเรื่อยๆนะครับซื้อหมุนเวียนไปเรื่อยนะครับ อ่ามันก็จะมีเครดิตหนึ่งเดือนบ้างนะครับแต่เราขายได้หมด หมด ภายในอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเราก็ได้มีเงิน หมุนนะครับนี่นะครับ จนทุกวันนี้นะครับ คนที่ดีลกับเรานะครับร้านเจ้าใหญ่ๆเขาก็ โอเคนะครับให้ สินค้าเรามา วางจำหน่ายได้นะครับ เราก็ต้องซื้อตรงนะครับ โอเคนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับ ก็พูดคุยกันเล็กๆน้อยๆนะครับ เกี่ยวกับ ความเป็นมาของ ร้านค้านะครับของเรานะครับ จากที่ไม่มีอะไรนะครับ จากที่มีเล็กๆนะครับ สินค้านิดนึง จนขยับขยายมานะครับ ก็จะได้มี ปั๊มมาด้วยนะเห็นไหม นะครับ <coughs> ครับผมคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับ พบกันคลิปหน้าเราจะ เช็คราคาเหล็กให้นะครับ คลิปต่อไปนะครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ฟาร์มเจริญทรัพย์นะครับ สวัสดีครับ
พี่ตามมาช่วย